สายดีทุกคนสบายดีพี่พี่เอฟซีทั้งฟังลาวฟังไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะมือนีนะทุกคนฟ้านะจะพาทุกคนไปเก็บมากไฟกันเนาะกับโบหัวยูยูฝังไทยเพ่นเอิร์ธอะมากไฟบ่แต่ว่าบ้านฟ้าเอิรมากไฟเลยนะทุกคนเนาะตัวนี้นะจะเป็นก่อที่อฟ้าปีนมาแต้นน้อยเลยทุกคนตอนยังน้อยนะ ฟ้าหันคิดดูเนาะก็คือไปปีนกกไม้ตะลอดเลยอ่ะหลักๆก,ก็คือกกมักไฟพ่อเท่าที่อ่ะเป็นเฮือนที่เฮือนน้าสาวตังยู่ตัวน,นี้เนาะตะกี้ก็ดินพ่อเท่าพ่อเท่ามอบให้กันลูกเพื่อนเนาะไปเฮ็ดยู่นั่นแหละก่อมักไฟหันกะขึ้นยู่ข้างเฮือนทะหละตัวน,นั้นก็คือเป็นมักไฟเก่าแก่เลยทุกคนคือฟ้าว่าเลยตอนยังน้อยนะทุกคนฟ้าขนาะ ไปปีนแต่อันโกตัวนั้นคันว่าแม่ขนะะโซกโบเห็นคันส่วงเงมัไฟนี่เพื่อนจะไปแต่กกนะ่ะแหละไปหอดแล้วเพื่อนกระหายเด้ยเพราะว่าปีนขึ้นเทนะิงเนาะกระเกียมไม่เซ่ไว้เลยฟ้ากบฟ้าลงแล่นทุกคน <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวจะเป็นจ้าใดนั้นฟ้าจะพาไปเบิ่งเลยก่อมัไฟตัวนี้เนาะ <c oughs> ทีมงานทำแล้วทุกคนเนี่ยน้องเนาะน้องพล่าเพื่อนจะไปนําทุกคนไปเกันเลย แง่งไปที่เก้าที่เดิมมาทุกคนเนาะอากาเยา่มือแรงมือนี้ฟ้ากันช่วงนี้ลดบ่ค่อยหลายเนาะฟ้าก็เลยมีเวลามาถ่ายคลิปก็คือเลิกเวียกไวทุกคนก็นเลยจะได้ไปถ่ายคลิปกันช่วงนี้ตอนนี้ไก,กลฮอดแล้วทุกคนเนาะเขาสิไปแวะเบื้องยันเพื่อนน้าสาวก่อนน้อยนึง ว่าเพื่อนเหตุยังกันอยู่แล้วเขาจึงมาลักมักไฟเพื่อนทุกคนกอมักไฟนะมันเป็นเะกี้ก,กอสูงยู่แต่ว่ามาซองหนึ่งเนาะคือน้าสาวเพิ่นเอ็ดเฮือนั้นแลลวเพื่อนกน็ถมดินขึ้นเนาะทุกคนเนาะเขาก็เข้ามาในเฮือน้นาสาวก็เรียบร้อยแหละป้าทุกคนเอ้ยมาหอดน้นาสาวเพิ่นกะโปอ,อ,กอกนนกทุกคนเอามาแต่ใส่โนอค่ะ นอหลังบ้านปลูกเองหลังบ้านปลกเองหลายปันนี้พี่นาะสุ่มเดียวเลยสุ่มเดียวทุกคนหลายแท้หลายว่า<อ>มึกไหมมืนอมนี้เข้าเรงนี่เบิ้งสิเก่งโน่เลยเนาะเบิ้งนี่ฮะเด็กกอบมักไฟที่ฟ้าว่าเนาะมเมื่อนมืดแล้วว่าทุกคนเลยนี่นะสาวเพื่นก็นเอาดินมาใส่เนาะแหมหลานเพื่อนกะบ่ค่อยมากลิ้นปันไดขี้ดินทุกคน ว้าทุกคน,นม็อกไฟนะ่ะแซ่บเดี๋ยวแกให้คำว่าสิปีนแต่ว่าพระเอิญม,มีเตียงอยู่นี่ทุกคนเยียบขึ้นเลยหวานลมได้คุเบิเลยฟ้าจะมาซิมเบิรงทุกคนนะี่แซ่บคือเก้าอ่ว้าวอืมหวานอยู่เลยทุกคนตัวนี้เป็นกอวม็อกไฟอ่ะหวานเนะาะตะกี้ขนาด แล้วแม่นอันเพื่อนว่าก๋อมมกไฟหวานทันผ้หยิงขึ้นแล้วมันสีส้มมาสั้นฟ้าขึ้นไปจำแต่ก็ยังหวานอยู่ทุกคนทุกคนมึงแม่อันก่อมมอกไฟกะเครื่องเดียวเครื่องนึ่งกะแตกไปเลยเนาะมันกระโบได้สูงปันไดเนาะก็คืออันโตที่อันตั้มนะเพื่อนก็คือพากันเอากลิ่นเหมือนเลยทุกคนเหลือแต่โตยังยุ่งเทิงเนาะอ๋อทุกคน กนยูเป็นจุ้มเป็นจุ้มเลยเนาะอันมักไฟนะก็คือหลายพอสมควรเลยเนาะกกไฟกกนี้แม่ทุกคนนี่ก็คือหลาๆเนาะเพื่อนกาจะพากันขึ้นกินยูประจําเลยทุกคนถูกไหมกาโซกไหมหยังมาใกล้ไว้แล้วเดี๋ยวฟ้าจะขึ้นเอามาให้เบิ้งเลยทุกคนออจ,จะว่าเอาไปไปปั่นนะน้องๆกินยออฟฟิศมืออืน่นะเนาะ หลานเขาเอากันเลยนี่หลานเขาก็ไปซอกทุงอย่างมาให้ทุกคนเข้าใจเด้อเดี๋ยวฟ้าจะขึ้นเอามากนี้ก็แล้วทุกคนเนาะ <c oughs> เวียนไมดเลยรอ <c oughs> ชิแม่เอรอวะจะได้ขึ้นเอามันตัต้มๆเนาะ <c oughs> ได้หลายบอ <c oughs> ยกุงดูยก <c oughs> ึงดูปาได้ถถงแบบง่ายเลย <c oughs> ได้หลายเลยทุกคนพอดีเราจะเอาไปปั่นน้องๆ่ยฟิตกินน้ำกินน้ำเนาะแ้วก็จะลองกินเบอรงว่าแซ่บซ้ำได้ <c oughs> ทุกคนกลัวงมากมัม่วเฮาน้าสาวนะเบิรงแม่ <c oughs> กกน้นอยนึงแต่ว่าอันเป็นโดกทุกคนใกล้จะเป็นมากแล้วเนาะตัวเป็นเนะียเป็นมากจะม,มีเนี่ยละก็คือจะเป็นมากน้นอยน้อยเนาะต่ว่าก่อนนี่คือตํั้ําเลยทุกคนมัน้ยคุณหลานอีกผู้นึ่งคนก็ขึ้นไปเถิงคุทุกคนเลยเปลมามักไฟฟ้าฟ้าฟ้า,ฟาเอาขึ้นเอาเกือบวาพอเลยลนะแต่ว่า เพ category, ิ่นกะไปเอามาลูกเอาลงมากินบ่ขาลงมากินซัมหนี้พอแล้วเอาไว้ให้มันสุกคักๆแห้งแซบค่อยๆลงมาเด้อค่อยๆลงมาเด้อแซ่บบ่นั่งแกะมึงดูขึ้นละทุกคนแกะเบิ้งแซ่บบาหวานบ่ กินมึงดูกินโซโกองด้วยเห็นจิ๋วจัดการโซโกองิึงป้าเป็นไรเสียบอ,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 อ่ะหวานบอ่ะทุกคนดูไหมอันนี้ก็คืออันอันไตเอามาเองไม้ตัวน,นี้จะเป็นไฟสีสีออกฟ้าสีม่วงสีฟ้ามันจะดึงดูดแมงไม้เนาะมาแต่ช่วงนี้เพื่อนกัด ปิดอยู่แต่ว่ากบพอได้นะทุกคนเนาะพากันเฮ็ดยังวันนี้นี่ของคนาบห่หอกินของคณะวันนี้มแม่ทุกคน <c oughs> เฮ็ดยังเลยอ,อันเฮ็ดเคก้กวาเฮ็ดยังหรือ,อ,อกกรว่าเฮ็ดยังสก,กาเลตวะไหม่น่ยันองเอลูกซีนไอ้ลูกซีนวันเดีเฮ็ดหนยเฮ็ดเค้กเ็ดเค้กโอ้ไอลูกซีนวันา เอาให้ไอ้หนุ่ยกับไอ้ด่ากินได้ลูกซีลูกเด้อเศบแท้เนาะอู้ยไงสูตรใด่อันนี้สูตรสูตรจิ๋วเองเลยบอสูตรสูตรจิ๋วเลยมันบออันนี้ฮะเอ็สูตรมาเองเลยเอ็ดให้ไอ้ด่ากินเด้อเอาให้ไอ้ด่ากับไอ้หนุ่ยไปทอดเนาะอืออกอนบับง่ายใช่ไหมทุกคน ภาก,กันกลับวันนี้ค่ะไปรักอันมากไฟเพิ่นมาแหละได้หลายสมได้หย,ยกมึงดูฮะได้หลายสมได้หย,ยกมึงดูกลับไปบอกกัหลายทุกคนวันนี้ก็คือพาก,กันกลับไปเฮือนเนาะ <c oughs> <c oughs> มาสองตเตมือสามมืไแม่ <c oughs> <c oughs> ไปกันทุกคนไปกิ่นได้ปะนี่ไปกิ่นว่าไฟอ,อู้ลืมสอนมาไฟดับทุกคนยังบูมาไปนี่อันไฟะนะจะให้น้องกดล็อกก็ไฟยังดับอยู่ทุกคนจกัจกพิ่นซิเปิดจักรมงตอนนี้แม่นจักโมงหรือบูฮะแน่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 นหกโมงเท่าได้ละ่หกโมงสิบหกละไฟยังบูมาชื่อทุกคนอนร,รัก ลองก็ไปแดงเดี๋ยวเราจะมากินวัาไฟกันทุกคนยูนี่หอนทุกคนเราจะไปกิ่นยู่อนหน้าบ้านกันเนาะกินหน้าบ้านเอายูนี่มันหอนไฟกระบ,บมาพัดลมก็เปิดบรายนี่นกัดตัวนี้ค่ะมันมีมดส้มกัดหั่ว ส้มนำมากัดเนาะมาทุกคนกิ่นมักไฟกันก็นง่าย่เด้มักไฟก่อนนี้นะแต่ว่าตัวนี้อันมันจะเป็นอันเนื้อมันจะเป็นเนื้อสีขาวแล้วทุกคนเนาะนี่วงง่ายเลยมีทุกคนไมได้หรอกไม่ค่ะก็จะมากิ่นกับน้องอะ่ะเดี๋ยวกินลองเบิ้ง เป็นงทังใดทุกคนเลยทุกคนกิ่นมากไฟใหม่หนึ่งมันก็นี้เนี่ยมันเป็นสีขาวว่าเป็นสีขาวตัวที่ขาวคุณอ่ะแซ่บอันบางหนุ่มให้ก็จะเป็นอ่ะ ซี่เนาะบอานกระสามทุกคนหวานหวานจนแห่มโค้ทุกคนเลยหวานแห่หวานว่าบ่านไ้ส้มเลยหวานเบาแท่หวานตาฮิปกล้อทุกคน ไฟไทยเอิญมาไฟเฮาเอิญมากไฟมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนใช่ไหมนวยมันนะนวยง่ายเติบเลยทุกคนง่ยก็ดีโปรฟาเลยเนาะเดี๋ยวฟ้าจะแก่เนื้อมันให้เบิ่งทุกคนตัวนี้คือมีซี่หนุ่มเนาะไม่ทุกคนตัวมัตจะมีขนาดเขาก็ เขาไม่มีเหงื่อแต่เขาเหงื่อเต็มกลินการแซ่บซีเลยทุกคนเลยออกกําลังกายเมื่อวานเปลี่ยนความู้ออกเลยบอก่อนเลยเจ็บนะอืนพิ่สิงมักไฟนะทุกคนฟานักกือเลยแก่นนะมือมันสะเป็นโปงอยู่ท้องบอกอืมเรามันก็นย่อยนะก็เพาะสร้างเรา บางคนกระโบก,กินแก่นเนาะแต่ว่าปาาา้ากิดเลยตะโบกหูวหว่าพี่พีเอฟซีกิดบอกเลยว่าคายสาม <c oughs> คนกลิน่นมากไปสมรีวิวมากไปส้มหรือหวานว่า,าดีดีไดนเอ้ยกินนี่คือว่า,วา,วา,วาหวานอยู่นะแบบไอ้ส้มไฟยังบูมาร์เป็นเนาะ ัอย่างเละเข่าวบาเหมือนเดิมละอันเตัวน้อยเหรออย่างว่าบาจืดละอันตบมักฟืนหมักไฟอ่เออมักตบมักฟืนมักไฟบ่จมาจืดละตัวน้อยกับยกเข่าว่าอย่างว่าให้มันยิ่ขึ้นเหรอให้อันอันนี้ฮะนะให้เนื้อนี้ฮะนะตึงขึ้นว่าัะคะแล้ว่เนื้อนี้แล้วกัน ตบมากคืนมากไฟใครจอกจอกใครบ้านนอกไปขายมากไปขายวมดเอาไปเอาไปหรอเอาไปอยู่วัดเนาะลมพัดมาตึ tense, societal, nte, ้งข <neither> ึ้นตึ้งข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 ึ้นมันตึ้งตึ้งแค่บะละเปิดมามีเราตึ้งอยู่ตอนนี้ม่าตึ้งนะจ๊ะน่าจะตึ้งอยู่แหละทำเกแก่นะคะทุกคนบักกูเลยฮะ เลือกหน้าว่าจะเป็ดตลาดเหรอตลาด,ดน้ <c oughs> อนึงอ่ะดูของก, <c oughs> งกินมากแจ่งกลิ่นเจ้าหัวไหวมสุดเด้อขายความสด่ <c oughs> ้มนี่พอดีนี่ก็หลังโอ๊กทุกคนแต่ะบะฮวงอ,ออกล่าใช่ <c oughs> ประมาจำเป็นต้องยื้นอกเนาะถ <c oughs> <c oughs> ลมกะบะมี อร่อยนะแสบนนยนะังไงเนาะมากินนะไม่ได้กินโดด,ดแล้วอร่อยนะปีนี้หาก,ก็ได้กิ่นทุกคนมาไปนะบางบ้านก็คืออันยังบทันเป็ดเนาะแต่ว่าอยู่เน่นนาสาวนะจะคือเป็ดละโกนี้ฮะนะคือฟ้าว่าเละปีนไตน้อยจนแย่ทุกคน <laughs> อีกยากนะ <laughs> โกมันฮนะมันบ่ได้แบบต้นเต็มเลยทุกคนเครื่องนึ่งคือโบไปแล้ว แต่ก็ยังพากันปีนขึ้นได้เลิกห้งเฮียเรากลับพากันแล่นหุบไปซุ่นกบมักไฟเขื่อ,อนลานสาวมาแหละมันปีนมาฮะอือปื้บคือเนาะอายุปีนได้อายุสักหน้าเลยทุกคนจนมาซ่องนี่ทุกปีญญก็นไปปีนอายุหันใช่ๆฮึน่าเป็นคนเกินน่า อันประสบการณ์ฟ้านะปีนโกไม้แล้วแม่นเป็นกิจวัตรแ,แล้วก่อม่อนกระปีนมาก่อยิ่งใหญ่กระปีนมาเล้ทุกคนก่อสิดาแห่งปีนคักเลยตะกี้ก่อสิดาเต็มอันไปปีนก่อมะม่วงแล้วมันเป็นสองแง้มเลยปีนแะ้วบันนี้อันตอนลงไม่ไปดีทุกคนตอนลงนตอลงนล่งค่ะตัวเองพัดขาพัดสั้นเนาะแล้วขาฟ้าน่ะ ไปติดยูอันง่ามที่มันเปลี่ยนแบบมันไปสงสงง่ามมึงสี่นะบางโกเนาะแล้วก็ซื้อลงมาแล้วติดยูนี่เกือบลงบดได้ให้อีกแลยทุกคนเลยดีตะมู่นะพากันทอดอกมาได้เนาะตอนยัง,งน้อยก็คือมั่วยังนึ่งเลยทุกคนแง่มากับมู่คู่กับแง่ย้ายกันหาเงินหาคำแล้วทุกคนเนาะจะไ่ค่อยได้ไปรีดน้ำกันใ <c oughs> นสเปตลาดเลยทุกคน พาจะไปถ่ายเบิ้งค่าวๆให้เบิ้งเออะไรไ,ไปแบบอาหารนะจะไปรอเบิ้งนิดนึงไปเรอเบิ้งตาลาดก่อนวพามีอย่างขินเนาะเด <c oughs> ี๋ยวมะไฟก็คือเอาไว้กินมือหน้าท <c oughs> ุกคนมะไฟมาน,นัน <c oughs> <c oughs> หลายพูดมฟ้าเอามาหลายฟ้าเอาไปไว้เพื่อน้องๆอ,อยู่ออฟฟิศนำน้องก็คือกิ่นอยู่นี่ <c oughs> แต่กะเบ่งไว้กลิ่นอยู่อนแล้วก็เอาไปปั่นน้องๆกินมืออื่นนนาเนาะ ฟ้าจะพาทุกคนไปลองตลาดโต้เลยทุกคนไปลองเปิดไฟไมือไฟมาแล้วบอกคือว่าในที่สุดทุกคนเลยฟ้ากำลังมืดเลยพอดีไฟมาใครแน่ไปหลอตลาดต้เลยทุกคนเดี๋ยวเอากระเป๋าเอาเอ,าอยียงก็เนาะ อนอา,าเอาสองอันเลยของมักซะด้วยเอาเอาสองอันไป <c oughs> สองอันโซ่คนนังนี้สองแพ็คง่้ยเนาะหอ,อยทุกคนแค่กินไปเข้าไปไปซื้อ ไปเข้ากรเมื้อเดียวนี่เพาะว่เนี้ยเต็มค่อ้านค่เข้าะอัน่เนีเต็มเมผงซาวพันที่เก้าอ่ะเอาจังหวรมเอกงเดี่อาขงเดี่ยวอะไรเลือกเอา่่ น่าจะมืดที่หัวทะเลตรงโซนนั้นเงินอยู่น้านเงินฟ้าจะอยู่กับน้องันี้ต้องเมแมบันคนเยขอรับขายแน่เด็ ขายสั่งไชลดขายเป็นขีดวะขายเป็นยังไงสองขีดห้าพันสีดห้าพเอาหัวเดี๋ยวก็นี่เอเอานี่นะบอกกระเทียมยัง่ยกระเทียมยังบอกกระเทียมขายเป็นขีดคือกันวะเอาสิบพันเอาลรงเดี๋ยวเราเลือกออกกันเดะอะ ยากอา่ะฮะคนสั mm ้งให้เท่าไหร่ซื้อข้าวปุ้นเหรอซื้อซื้อแบบอ่าเอาซ้ำเท่เลยกับเท่าไ้สิบห้าเนาะกระเทียมสิบห้าอันแครอทเท่าไหร่ ซาอ์สามซาอ์สามโจ้ี่กระเป๋าไว้ไว้น้ำตู more <more ่กระเป๋าเอาแต่น้องจับทุกคนวันนี้เร่ เอาคันดอกเอาอย่างบ่ะเอาเลยสิ๊กซื้อมานี่คันดอกมึงต้องใส่อันโอนเลยมันสดโค้ดเลยนัวอันนี้ตุ้กซีนผงเขาเด็ดตัวเจ็ดเอาลูกซีนนัวนี่บ่ะอ๋อาลูกซีนตะนันแหละลูกซีนตะนันเลยเอาคันดอกคมไหมคนดอกเอาฟาร์มบ่ะเรือเอาฟาร์มไม่เพิ่นเอาตัวแซ่ให้ก็ไดมาเป็นอย่างเอาตัวนั้นก็ไดไหม ให้อวดให้ก็ไน้อวดบอเออตูนให้ก็เลยเออจะอนให้ก็ไดลับยุ่งลองเงินเลยเป็นเท่าไหร่หกสิบห้าพันกคุณมยอ่าให้เขาข้นลจอันนี้อัน้ะฝืนกิจประจำออน่นะ แม่เอาไปแห้งกินเอาไปต้มในตู้รวมเลยจับสาจะไ่ไวกัวเถียงอยู่ ไม่หญ่เลยทุกคนฟ้าให้น้องโอนให้ก้อนเนาะแล้วจึงโอนให้มันทีหลังโอนให้เพื่อนทีหลังทุกคนได้ปะเอาอย่างนี้ทุกคนแสนสามอันนี้เท่าไหร่เลยแสนสามเป็นแสนแปดพันแสนกับแปดพันได้ทีเอาใหญ่เลยนะ

ใครดถก็ใส่บัลรูมเลยเออเธอเอาเงินทอนเด้อเมื่อกี้ะนาเจอปัญหาในนึงเนาะก็คือเงินบับเงินโอนเงินสดฟ้าพ่อพ่อทุกคนเลยดีแต่อาหานข้างๆเพื่นซอยเหลือเนาะเขากะโอนให้เพิ่นแสนนึงหลืก็ให้เพื่อนเอาเงินสดให้แล้วเขาก็สามารถเอาเงินไปจ่ายให้ค่าใข่เพิ่นได้เนาะ ออีกอย่างหานั้นเพื่อนกะอยากได้เงินโอนแน่ทุกคนเกือบบ่ได้ไข่เมื่อขีดทุกคนเลยใช่ไปวัน<ป><ป>นี้กลับกลับกันเลยทุกคนฟ้าจันทร์มืดเลยทุกคนนกายวเ้ยตอนนี้ฟ้าก็คือกลับมาเหาะเธอแล้วทุกคนเนาะ ระได้ของอยู่ของกินมาลายเลยเป็นใข่เป็น,ปนพักเองเนาะแต่กระได้มักมีของเจ้าของมักเน่ทุกคนคลิปนี้ฟ้าก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แนละ้วทุกคนเนาะขอบใจพีพีเอฟซีทั้งหลายที่ฮับโ่มคลิปฟ้าแต่ตนจนจบนะทุกคนเนาะ,และ,ะ like, share, และก็ขอบใจพีพีเอฟซีที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามฟ้าตลอดมาวันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนเนละทุกคนบ๊ายบาย